สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนา สิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ โดยสรุปเป็นบารมี 30 ทัศคือ บารมี 10 อุปบารมี 10 ปรมัตถบารมี 10 โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความในขุททกนิกาย อัปปทาน ภาค2 พุทธวังสะจริยาปิฎก สโมทานกถา สรุปการบำเพ็ญบารมี 30 ทัศ การบำเพ็ญบารมีอันเป็นเครื่องบ่มพระโพธิญาณเหล่านี้ จัดเป็นบารมี 10 อุปบารมี 10 ปรมัตถบารมี 10 คือ การบำเพ็ญทานในภพที่ตถาคตเป็นพระเจ้าศรีวิราชผู้ประเสริฐเป็นทานบารมี ในภพที่เราเป็นเวสสันดรและเป็นเวรามพราหมณ์เป็นทานอุปบารมี ในภพที่เราเป็นอกิติดาบสอดอาหารนั้นเป็นทานอุปบารมี ในภพที่เราเป็นพญาไก่ป่า ศีรวนาคและพญากระต่าย เป็นทานปรมัตถบารมี ในภพที่เราเป็นพญาวานร ช้างฉัตรทันและช้างเลี้ยงมารดาเป็นศีลบารมี พระผู้มีพระภาคผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ตรัสไว้ดังนี้ การรักษาศีล ในภพที่เราเป็นจำเปยกะนาคราชและภูริทัตตนาคราช เป็นศีลอุปบารมี ในภพที่เราเป็นสังฆปาลบัณฑิต เป็นศีลปรมัตถบารมี ในภพที่เราเป็นยุทัญชยกุมาร มหาโควินทพราหมณ์คนเลี้ยงช้าง อโยคระราชโอรส พลาติสุวรรณสามมัคคเทวะและเนมิราชบารมีเหล่านี้เป็นอุปบารมี ในภพที่เราเป็นมโหสถผู้เป็นทรัพย์ของรัฐ กุณฑลตันทิละ และนกกระทา บารมีเหล่านี้เป็นปัญญาอุปบารมี ในภพที่เราเป็นวิทุระบัณฑิตและสุริยพราหมณ์มาตังคะ ผู้เป็นศิษย์เก่าของอาจารย์ บารมีทั้งสองนี้เป็นปัญญาบารมี ในภพที่เราเป็นพระราชาผู้มีศีลมีความเพียร เป็นผู้ก่อให้เกิดสัตตุพัสตชาดก บารมีนี้แลเป็นปัญญาปรมัตถบารมี ในภพที่เราเป็นพระราชาผู้มีความเพียรบากบั่น เป็นวิริยะปรมัตถบารมี ในภพที่เราเป็นพญาวานรผู้มีครุธรรม5ประการ เป็นวิริยะบารมี ในภพที่เราเป็นธรรมปาลกุมารเป็นขันติบารมี ในภพที่เราเป็นธรรมิกะเทพบุตรทำสงครามกับอธรรมิกะเทพบุตรเรียกว่าขันติอุปบารมี ในภพที่เราเป็นขันติวาทีดาบส แสวงหาพุทธภูมิด้วยการบำเพ็ญขันติบารมี ได้ทำกรรมที่ทำได้ยากเป็นอันมาก นี้เป็นขันติปรมัตถบารมี ในภพที่เราเป็นสัสสบัณฑิตนกคุ้มซึ่งประกาศคุณสัจจะยังไฟให้ดับด้วยสัจจะ นี้เป็นสัจจะบารมี ในภพที่เราเป็นปลาอยู่ในน้ำได้ทำสัจจะอย่างสูง ยังฝนให้ตกใหญ่ นี้เป็นสัจจะบารมีของเรา ในภพที่เราเป็นสุปาระบัณฑิตผู้เป็นนักปราชญ์ยังเรือให้ข้ามสมุทรจนถึงฝั่ง เป็นกันหทีปายนะดาบสระงับยาพิษได้ด้วยสัจจะ และเป็นวานร ข้ามกระแสแม่น้ำคงคาได้ด้วยสัจจะ นี้เป็นสัจจะอุปบารมีของเรา ในภพที่เราเป็นสุตโสมราชา รักษาสัจจะอย่างสูง ช่วยปล่อยกษัตริย์101นี้เป็นสัจจะปรมัตถบารมี อะไรที่จะเป็นความพอใจไปกว่าอธิษฐาน นี้เป็นอธิษฐานบารมี ในภพที่เราเป็นมาตังติระและช้างมาตังคะ นี้เป็นอธิษฐานอุปบารมี ในภพที่เราเป็นมูคาผักขกุมาร เป็นอธิษฐานปรมัตถบารมี ในภพที่เป็นมหากันหฤาษีและพระเจ้าโสธนะ และบารมีสองอย่าง คือในภพที่เราเป็นพระเจ้าพรหมทัต และคันธิตินทกะที่กล่าวแล้วเป็นเมตตาบารมี ในภพที่เราเป็นโสนนันทบัณฑิตผู้ทำความรัก บารมีเหล่านั้นเป็นเมตตาอุปบารมี เมตตาบารมีในภพที่เราเป็นพระเจ้าเอกราช เป็นบารมีไม่มีของผู้อื่นเหมือน นี่เป็นเมตตาปรมัตถบารมี ในภพที่เราเป็นนกแขกเต้าสองครั้ง เป็นอุเบกขาบารมี ในภพที่เราเป็น โลมะหังสะบัณฑิตเป็นอุเบกขาปรมัตถบารมี บารมีของเรา10ประการนี้เป็นส่วนแห่งโพธิญาณอันเลิศ บารมียิ่งกว่า10ไม่มี หย่อนกว่า10ก็ไม่มี เราบำเพ็ญบารมีทุกอย่าง ไม่ยิ่งไม่หย่อน เป็นบารมี10ประการชนี้แล จบสโมทานกถา จบจริยาปิฎก ข้อความในอรรถกถา ขุททกนิกายจริยาปิฎกสโมทานกถา อรรถกถาอุทานคถา ดูก่อนสารีบุตร ในครั้งนั้นเราเป็นพระโพธิสัตว์ ชื่อว่าแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เพราะแสวงหาโพธิสมภาร มีทานบารมีเป็นต้น ใหญ่ โดยวิธีนี้ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว เหมือนอย่างที่แสดงแก่เธอในบัดนี้แหละ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อทรงแสดงถึงประโยชน์ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี ทรงกระทำทุกขกิริยาของพระองค์ทั้งที่กล่าวแล้ว และยังไม่ได้กล่าวในที่นี้ อันเป็นไปตลอดกาลนาน ด้วยการบำเพ็ญบารมีให้บริบูรณ์ รวมเป็นอันเดียวกัน โดยสังเขปเท่านั้น จึงตรัสคาถานี้ว่า เราได้เสวยทุกข์และสมบัติมากมายหลายอย่าง ในภพน้อยภพใหญ่ ตามนัยยะที่กล่าวมาแล้วนี้ แล้วจึงได้บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด บทว่าพหุวิทังทุกขัง คือทุกหลายอย่างหลายประการ เพราะอาหาร มีใบหมากเม่าเป็นต้น เมื่อครั้งเป็นอกิติบัณฑิตเป็นต้น และด้วยการอดอาหารเป็นต้น เพราะให้ใบหมากเม่านั้นแก่ยาจก อันหนึ่ง เมื่อครั้งเป็นพระเจ้ากุรุเป็นต้น สมบัติมีหลายอย่าง เช่นกับสมบัติของท้าวสักกะ บทว่าภวาภเว คือภพน้อยภพใหญ่ หรือเสวยความเจริญและความเสื่อมในภพน้อยภพใหญ่ ไม่เดือดร้อนด้วยทุกข์หลายอย่าง ไม่ถูกฉุดคร่าด้วยสมบัติหลายอย่าง เป็นผู้ขวนขวายในการบำเพ็ญบารมี ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันสมควรแก่บารมีนั้น บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างสูงสุด คือพระสัพพัญญุตญาณ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อทรงแสดงถึงความที่บารมีที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาสิ้นกาลนาน เพื่อให้บริบูรณ์ให้เต็มเปี่ยมโดยไม่มีเหลือ และความที่ผลที่ควรบรรลุ พระองค์ได้บรรลุแล้ว จึงตรัสคาถามีอาทิว่า เราได้ให้ทานอันควรให้ บำเพ็ญศีลโดยหาเศษมิได้ ถึงเนกขัมมะบารมีแล้วจึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราสอบถามบัณฑิตทั้งหลาย ทำความเพียรอยู่อย่างอุกฤษ อย่างถึงขันติบารมีแล้ว จึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราทำอธิษฐานอย่างมั่น ตามรักษาสัจวาจา ถึงเมตตาบารมีแล้ว จึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราเป็นผู้มีจิตเสมอในลาภและเสื่อมลาภ ในยศและเสื่อมยศ ในความนับถือและการดูหมิ่นทั้งปวง แล้วจึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด ในบทเหล่านั้นบทว่าทัตตวา ทาตัพพกังทานังความว่า ในกาลนั้นเราได้สละไทยธรรมมีราชสมบัติเป็นต้นในภายนอก อวัยวะและตาเป็นต้นในภายใน ที่พระโพธิสัตว์ผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นญาณเลิศ เพื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จากนั้นได้บริจาคทานมีประเภทเป็นทานบารมี ทานอุปบารมี และทานปรมัตถบารมี มีการบริจาคใหญ่5อย่างเป็นที่สุด คือ บริจาคราชสมบัติ1บริจาคอวัยวะ1บริจาคในตา1บริจาคบุตรภรรยา1บริจาคตน1โดยไม่มีเหลือ ไม่มีปริมาณของอัตภาพที่พระมหาบุรุษบำเพ็ญทานบารมีในกาลที่แล้วมา ในจริยานี้มีอาทิอย่างนี้คือ ในกาละเป็นอกิติพราหมณ์ ในกาละเป็นสังฆพราหมณ์ แม้ในกาละที่ไม่ได้มา มีอาทิอย่างนี้คือในกาละเป็นวิสยหาเศรษฐี ในกาละเป็นเวลามพราหมณ์ ทานบารมีของพระโพธิสัตว์ครั้งเป็นสัสสบัณฑิตสละตนอย่างนี้ว่า เราเห็นยาจกเข้าไปขออาหาร จึงสละตนของตน ผู้เสมอด้วยทานของเราไม่มี นี้คือทานบารมีของเรา ชื่อว่าปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว ส่วนในบารมีนอกนั้นพึงทราบบารมี และอุปบารมีตามสมควร บทว่าความว่าอันผู้บำเพ็ญศีลของพระโพธิสัตว์มีอาทิอย่างนี้คือสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมทั้งกายวาจา สำรวมอินทรีย์รู้จักประมาณในการบริโภคมีอาชีพบริสุทธิ์ ควรบำเพ็ญบารมีอันมีประเภทเป็นศีลบารมี ศีลอุปบารมี ศีลปรมัตถบารมี ยังศีลทั้งปวงให้บริบูรณ์ คือให้ถึงพร้อมโดยชอบโดยไม่มีส่วนเหลือ แม้ในที่นี้ ก็ไม่มีปริมาณของอัตภาพที่พระมหาสัตว์บำเพ็ญศีลบารมี ในกาลที่มาแล้วในจริยานี้มีอาทิอย่างนี้คือในกาลละเป็นศีลวนาคราชในการเป็นจำเปยยนาคราช และในกาละที่ไม่ได้มีมา อาทิอย่างนี้ว่า ในกาละเป็นมหาวานร ในกาละเป็นช้างฉัตทันตะ ศีลบารมีของพระโพธิสัตว์ ครั้งเป็นสังฆปาระสละตนอย่างนี้ว่า เราไม่โกรธเคืองพวกบุตรพราน แม้จะแทงด้วยหลาว แม้จะทิ่มด้วยหอก นี้เป็นศีลบารมีของเรา ชื่อว่าปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว ส่วนในบารมีนอกนี้ พึงทราบบารมีและอุปบารมีตามสมควร บทว่าเนกขัมเม ปรมี คันตวา คือ ถึงบารมีในการออกบวชครั้งใหญ่3อย่าง อุกฤษอย่างยิ่ง ในบทนั้น ไม่มีปริมาณของอัตภาพที่พระมหาสัตว์สละราชสมบัติยิ่งใหญ่ และบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ในการที่มาแล้วในจริยานี้อย่างนี้ คือในการเป็นยุทัญชยบัณฑิต ในการเป็นโสมนัสกุมาร และที่ไม่ได้มีมา คือในการมีอาทิอย่างนี้ ในกาละเป็นหัตถิปาลกุมาร ในกาละเป็นมคเทวะ อันหนึ่ง เนกขัมมะบารมีของพระมหาสัตว์นั้น ผู้สละราชสมบัติออกบวช เพราะไม่เกี่ยวข้องอย่างนี้ว่า เราสละราชสมบัติอันใหญ่หลวง ที่อยู่ในเงื้อมมือ ดุจถมก้อนน้ำลาย เมื่อเราสละก็ไม่เกี่ยวข้อง นี้เป็นเนกขัมมะบารมีของเรา ชื่อว่า ปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว ส่วนในบารมีนอกนี้ พึงทราบบารมีและอุปบารมีตามสมควร บทว่า ปันทิเต ปริปุจฉิตวา ความว่า เราสอบถามถึงการจำแนกธรรม มีกุศลเป็นต้น ด้วยนัยยะมีอาทิว่า อะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ การจำแนกกรรมและผลของกรรม กรรมศิลปะวิชาอันไม่มีโทษ อันนำมาซึ่งอุปการะแก่สัตว์ทั้งหลาย กับบัณฑิตผู้มีปัญญา ด้วยบทนี้ท่านแสดงถึงปัญญาบารมี ในบทนั้นไม่มีปริมาณของอัตภาพที่พระมหาสัตว์บำเพ็ญปัญญาบารมี ในกาละมีอาทิอย่างนี้ คือ ในกาละเป็นวิทุรบัณฑิต ในกาละเป็นมหาโควินทบัณฑิต ในกาละเป็นกุฏาระบัณฑิต ในกาละเป็นอาลกะบัณฑิต ในกาละเป็นโพธิปริพาชก ในกาละเป็นมโหสถบัณฑิต อันหนึ่ง ปัญญาบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น ผู้แสดงถึงงูที่อยู่ภายในกระสอบว่า เราค้นหาด้วยปัญญา ปลดเปลื้องพราหมณ์จากทุกข์ ผู้เสมอด้วยปัญญาของเราไม่มี นี้เป็นปัญญาบารมีของเรา ชื่อว่า ปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว บทว่า วิริยังกัตวานะอุตตมัง คือ กระทำวิริยะบารมีหลายอย่างให้เกิดคือปทานะ วิริยะอันสูงสุดเพราะสามารถให้ถึงสัมมาสัมโพธิญาณได้ ในบทนั้นไม่มีปริมาณของอัตภาพที่พระมหาสัตว์บำเพ็ญวิริยะบารมี ในการมีอาทิอย่างนี้ คือในกาละเป็นมหาศีลวราช ในกาละเป็น ปัญจาวุธกุมารในกาละเป็นพระยามหาวานร อันหนึ่ง วิริยะบารมีของพระโพธิสัตว์นั้นครั้งเป็นพระมหาชนก ข้ามมหาสมุทรอย่างนี้ว่า เราอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรมองไม่เห็นฝั่ง พวกมนุษย์ทั้งหลาย พากันตายหมดแล้วเราไม่มีจิตเป็นอย่างอื่นนี้เป็นวิริยะบารมีของเรา ชื่อว่าปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว บทว่าขันติยาปารมิงคันตวา ความว่า เราบรรลุถึงอธิวาสนขันติเป็นต้น อันมีสภาพเป็นขันติขั้นอุกฤษ อย่างยอดเยี่ยม ถึงขันติบารมีชั้นยอด อธิบายว่า ยังขันติบารมีให้สมบูรณ์ ในบทนั้นไม่มีปริมาณของอัตภาพที่พระมหาสัตว์บำเพ็ญขันติบารมี ในกาละมีอาทิอย่างนี้คือในกาละเป็นพระยาวานร ในกาละเป็นพระยากระบือในกาละเป็นรุลุมิคราชในกาละเป็นธรรมเทพบุตร อันหนึ่ง ขันติบารมีของพระมหาสัตว์นั้น ครั้นเป็นขันติวาทีดาบสเสวยทุกข์ใหญ่ ดุจไม่มีจิตใจอย่างนี้ว่า เราไม่โกรธพระราชากาสี ผู้โบยเราด้วยขวานอันคม เหมือนเราไม่มีจิตใจ นี้เป็นขันติบารมีของเรา ชื่อว่า ปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว บทว่า กัตตวา ทันหมะทิฏฐานังความว่า เราทำอธิษฐานสมาทานทานกุศล อธิษฐานสมาทานทานบารมีนั้นๆและสมาทานธรรมะ เป็นอุปการะแก่บารมีนั้นให้มั่นไม่ให้หย่อน อธิบายว่า อธิษฐานสมาทานข้อปฏิบัตินั้นๆโดยไม่มีการกลับกรอก ในบทนั้นไม่มีปริมาณแห่งอัตภาพของพระมหาสัตว์ผู้บำเพ็ญอธิษฐานบารมี ในกาละมีอาทิอย่างนี้คือ ในกาละเป็นโชติปาละ ในกาละเป็นสลพังคะ ในกาละเป็นพระเนมิ อธิษฐานบารมีของพระโพธิสัตว์นั้นครั้งเป็น พระเตมียกุมารอธิษฐานพรตสละชีวิตอย่างนี้ว่า เราไม่เกียจชังพระมารดาและพระบิดา เราไม่เกียจตัวเรา พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงอธิษฐานพรต ชื่อว่า ปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว บทว่า สัจจวาจา นุรักขิยะ ความว่า เราตามรักษาสัจวาจา รังเกียจโวหารที่ไม่เป็นอริยะ แม้ในเวลามีอันตรายถึงชีวิต ก็คงรักษาไว้ คือรักษาคำพูดที่ไม่ผิดปกติโดยประการทั้งปวง ในบทนั้นไม่มีปริมาณของอัตภาพของพระมหาสัตว์ที่บำเพ็ญสัจจะบารมี ในการมีอาทิอย่างนี้ คือ ในกาละเป็นพระยาวานร ในกาละเป็นสัจจดาบส ในกาละเป็นพระยาปลา อันหนึ่ง สัจจะบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น ครั้งเป็นมหาสุตโสม สละชีวิตตามรักษาคำสัตย์อย่างนี้ว่า เราตามรักษาสัจวาจา สละชีวิตของเราให้โปริสาท ปลดปล่อยกษัตริย์101 นี้เป็นสัจจะบารมีของเรา ชื่อว่าปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว บทว่าเมตตายะบารมีคันตวา ความว่าเราถึงเมตตาบารมีอันมีลักษณะนำสิ่งเป็นประโยชน์ในสรรพสัตว์โดยไม่เจาะจง อันเป็นบารมีขั้นอุกฤษอย่างยิ่ง ในบทนั้นไม่มีปริมาณของอัตภาพของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเมตตาบารมี ในกาละมีอาทิอย่างนี้ คือ ในกาละเป็นจุลธรรมปาละ ในกาละเป็นมหาศีลวราช ในกาละเป็นสามบัณฑิต อันหนึ่ง เมตตาบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น ครั้งเป็นสุวรรณสาม แผ่เมตตาไม่เหลียวแลแม้ชีวิตอย่างนี้ว่า ใครๆไม่สะดุ้งหวาดกลัวเรา แม้เราก็ไม่กลัวใครๆ อันกำลังแห่งเมตตาอุปถัมภ์ไว้ เราจึงยินดีในป่าใหญ่ในกาละนั้น ชื่อว่าปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว บทว่าสัมมานะนาวะมานะเน ความว่า เรามีจิตเสมอไม่ผิดปกติในการนับถือด้วยการบูชาสักการะเป็นต้นโดยเคารพ ในการดูหมิ่นด้วยการถมน้ำลายเป็นต้น และในโลกธรรมทั้งปวง ได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณอันยอดเยี่ยมสูงสุด ในบทนั้นไม่มีปริมาณแห่งอัตภาพที่พระมหาสัตว์บำเพ็ญอุเบกขาบารมี ในกาละมีอาทิอย่างนี้ คือในกาละเป็นพระยามหาวานร ในกาละเป็นพระเจ้ากาสี ในกาละเป็นเขมพราหมณ์ ในกาละเป็นอัฏฐิเสนปริพาชก อันหนึ่ง อุเบกขาบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น ครั้งเป็นมหาโลมหังสะ แม้เมื่อเด็กชาวบ้านทำให้เกิดสุขและทุกข์ด้วยการถมน้ำลายเป็นต้น และด้วยการนำดอกไม้ของหอมเป็นต้นเข้าไป ก็ไม่ละเลยอุเบกขาอย่างนี้ว่า เรานอนอยู่ในป่าช้า เอาซากศพอันมีกระดูกทำเป็นหมอนหนุน เด็กชาวบ้านพวกหนึ่ง พากันเข้าไปทำความหยาบช้าไร้กาจนานับประการ ชื่อว่าปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว ด้วยประการฉนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสถึงการบำเพ็ญทุกขกิริยาที่พระองค์ทรงทำแล้วในภัทรกัปนี้ เพื่อบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณโดยสังเขปว่า เราได้เสวยทุกข์และสมบัติมากมายหลายอย่าง ในภพน้อยและภพใหญ่ตามนัยยะที่กล่าวแล้วนี้ แล้วจึงได้บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด แล้วทรงแสดงบารมี10ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญแล้วโดยชอบอีกว่า เราได้ให้ทานอันควรให้ บำเพ็ญศีลโดยหาเศษมิได้ ถึงเนกขัมมะบารมีแล้ว จึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราสอบถามบัณฑิตทั้งหลาย ทำความเพียรอยู่อย่างอุกฤษ อย่างถึงขันติบารมีแล้ว จึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราทำอธิษฐานอย่างมั่น ตามรักษาสัจวาจา ถึงเมตตาบารมีแล้ว จึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราเป็นผู้มีจิตเสมอในลาภและเสื่อมลาภ ในยศและเสื่อมยศ ในความนับถือและการดูหมิ่นทั้งปวง แล้วจึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด จบอรรถกถาอุทานคถา